บอกมา เป็นไงชัดป่ะ
ก็มันบอกว่า ฟ้าคะนอง90%นะ
อืม
แต่มันจะตกตอนไหนไม่รู้
อืม ก็แค่คลิปก็ ชัดไหม
ได้บอกพยาบาล อาสาเมื่อกี้
เนี่ยน้องเจโจนะครับ อีกไม่กี่นาทีนะครับตอนนี้นักแข่งสัมภาษณ์อยู่นะครับ นักแข่งกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ ก็ กำลังจะเข้าสนามนะครับ เอาฝากแชร์หน่อยครับ พยายามจะถ่ายให้จบนะครับ20 นาที บวก2 รอบ
ทำอะไรจะทำอะไร
ทำสนามแข่งคู่กับไทยแลนด์
แชร์ แชร์แชร์ในเพจอะ เอา YouTube ผมอะแชร์ในเพจอะ
แชร์ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเอาก็เข้าไปดูก่อนดิ
แชร์ได้
เออ
แชร์สิแชร์ถ่ายทอดสดไง
ใช่
ว่าถ้าสมมติว่าเรามาซื้อที่แปลงนี้แล้วก็เข้าสนามแข่งคู่กับสนาม
น่าจะฮาละครับ
ตาย
<laughs> บอสนะครับบอสบอสใหญ่บางน้อย ก็
ก็นั่นแหละถ้าเข้าไปเฟซก่อนแล้วก็มาแชร์บอกว่าให้แชร์ที่หลังเฟซ
ใช่
เออนั่นแหละแชร์ได้
เราจะไม่ดูออกตัวหรอกเราจะดูว่าใครจะขึ้นไป
แนท
ก่อนลูกแรกคนแรก
เดี๋ยวกูจะซื้อกล้องนะ มึงทำร่างกายให้มันพร้อมเลยแม่งเดินถ่าย
ถ้าเมื่อกี้อยู่นี่เลยแล้วมันเบนออกทางนู้นเลยไม่ได้ออกทางนี้นะคุณอยู่นี่เห็นเลย
อืม อืม
วางไว้เซเว่นเฉยๆเขาเซเว่น เซเว่นวันน้องเซเว่น
ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา
ไปดู
นี่ลูกสาวทีเอ็มครับลูกสาวทีเอ็มลูกสาวทีเอ็ม
ลม
พกจอบมาด้วยเหรอ
ไอ้ลูกสายน้ำขากลับลูกท้ายตี สมัยก่อน แล้วก็วนกลับมาแล้วก็ลูกระนาดแต่แล้วก็ ลูกนั้นแหละขึ้นไปโอ้โหเกือบตก ตอนนั้นขี่125
มา นาทีตื่นเต้นใกล้เข้ามาแล้วครับวอร์มแล้วครับ <laughs> นี่ครับดูดิว่าใครจะขึ้นเนิน finish ก่อน
จับเฮ้ยเป็นไรทำไมมันดำวะ
ได้ดำเปล่า
ลูกเมื่อกี้นี่ดำเลยอ่ะ
จับปล่อยแฉะแล้ว
แต่ก่อนนู้นเลย แล้วก็ไปตกปลา หายไปเลย ทุกยี่ห้อ นี่ติดรถพ้น
ใคร
สาขาเดียว
อ๋อบอสเหรอ <laughs> บอส บอสตกปลา
ไปสองแป๊บเดียวมันหนี แล้วก็นั่งปาร์ตี้กันเนาะกว่าจะถึงบ้าน
เฮ้ย ทำอะไรครับ
ต่อไปนี้เขาจะเลิก
อ่า
สวัสดีเขาเลิกกันนะ
อืม
พี่สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ตื่นเต้นแล้วครับฝากเพื่อนๆแชร์หน่อยครับ พี่แชร์ผม พี่เข้าไปเนี่ยเข้าไปใน ช่องผมอะ YouTube แล้วพี่ก็ไป แชร์ไปที่เฟซ ครับ อันนี้อันปัจจุบันนี้ อันล่าสุดเลยมาแล้วครับท่านผู้ชม ล่าสุด เข้าไปที่ผมล่าสุด อำนาจำนาจ สว่างศรี มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ต้องไปนู่นก่อนต้องไปที่ YouTube ก่อน ช่อง YouTube พี่ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น อันนี้มันเฟซ
ต้องไป YouTube ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีนะครับ
ไปแล้วครับ
กำลังเริ่มการถ่ายทอดสดนะครับ
ออกไปแล้วครับ
ปล่อยตัวมาแล้วนะครับ
ใครมาใครมา ใครมา มาแล้วครับ โอ้ โห โอ้โห โอ้ โอ้ ไปดูตัวนู้นนะครับ ดูนู้นครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นทีเดียว3คันเลยครับ เบอร์3นะครับนำอยู่เบอร์2ปากกาที่2ครับ โอ้โห โอ้ยแซงขึ้นโอ้โห โอ้โหเฮ้ยชก ช่วงล่าง ไม่ work เลยนะ บอลกับโทโบครับบอลกับโทโบ โอ้ น้ำเริ่มห่างแล้วนะครับ โอ้โหเฮ้ย